คืนนี้เจอดี พายุฤดูร้อนถล่ม ห้าสิบ จังหวัด รายชื่อจังหวัดที่จะโดนพายุฤดูร้อนรอบนี้ เผยแล้วมีดังนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะได้รับพายุฤดูร้อนชุดนี้ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้รวมถึงในอีกสิบวันล่วงหน้าสภาพฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออกพื้นที่อุบลราชธานีบริเวณพื้นที่อำเภอรอบนอกก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้ว โดยเฉพาะอำเภอตาลสุมโพไซเขมราช ซึ่งนะคะเมื่อคืนนี้ตั้งแต่เวลาประมาณสองนาฬิกาเป็นต้นมาเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองมีฟ้าร้องและมีฟ้าผ่าเข้ามานะครับจนรับรู้สัมผัสได้จนถึงบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแต่ก็มีฝนตกเป็นบางจุดบางพื้นที่เท่านั้นไม่ได้ตกในทุกพื้นที่นะครับ ซึ่งในคืนนี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ซึ่งนะครับในด้านของการคาดการณ์จาก Meteorologic Walk บริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในคืนนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ราชบุรี เพชรบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา รวมถึงอ่างทองเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้กันนะครับ นอกจากนั้นแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยายังออกแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฤดูร้อนในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก สระบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยา อ่างทองและสิงห์บุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ สาเหตุและปัจจัยเพราะว่าก่อนหน้านี้ ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม บวกกับนะครับ มีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน และมีบริเวณของอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมจากประเทศจีนทางตอนใต้ แผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ และมีปัจจัยคือความชื้น ที่ถูกพัดนำเข้ามาจากลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ระวังลมกระโชกแรง ฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ บริเวณอ่าวไทย ทะเลอันดามัน คลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน การระบายของอากาศไม่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากกำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และฉะเชิงเทรา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนร้อยละสิบ ส่วนมากกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ต่อไปมินจะพาไปดู ในด้านของพื้นที่ภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภแนะห้าวิธี เลือกใช้ถังก๊าซหุงต้ม ถังก๊าซต้องมีเครื่องหมายมอก ระบุวันผลิตและวันหมดอายุที่ชัดเจน บอกน้ำหนักถังเปล่า และน้ำหนักที่บรรจุก๊าซที่ชัดเจน วาล์วของถังต้องมีซีลปิดผนึกเรียบร้อย ถังก๊าซต้องไม่มีร่องรอย บุบบวม หรือขึ้นสนิม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ